ครับผมสวัสดีครับ พบกับร้านเอกพันธ์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับวันนี้รับบทเป็นเด็กแว้นนะครับแว้นมอเตอร์ไซค์วิ่งเยี่ยมสวนเกษตรกรนะครับ บรรยากาศริมทางนะครับสวยงามมากนะครับวันนี้ท้องฟ้าก็เป็นใจนะครับแดดไม่แรงมากนะครับ ภายในสวนนะครับของแต่ละสวนก็จะมี ระยะนะครับของทุเรียนแตกต่างกันไป นะครับ ก็พามาชมกัน บางสวนนะครับก็เริ่มมีการติดลูกติดผลกันแล้วนะครับ นะ บางสวนนะครับก็เริ่มทยอยนะครับเริ่มโยงกิ่งนะครับ นะ เพราะแต่ละสวนนะครับก็จะมีแรงงานที่แตกต่างกันนะครับบางสวนก็จะเป็นแรงงานในครอบครัวฉะนั้นก็ต้องมีการทำงานล่วงหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปต่อสวนถัดไปกันเลยนะครับสวนนี้อยู่กลางทุ่งนานะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ครับก็ในละแวกนี้นะครับก็จะมีเส้น คลองชลประทานวิ่งผ่านนะครับก็เกษตรกรก็สามารถนะครับใช้น้ำนะครับจากคลองชลประทานนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนหรือว่า ชาวนานะครับนะฮะก็สามารถใช้น้ำจากคลองชลประทานนี้ได้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น ระยะเท่าไข่นกกระทานะครับ บางสวนก็ เข้าในระยะไข่ไก่นะครับ เกษตรกรนะครับบางสวนนะครับก็ เริ่มมีการแต่งลูกนะครับคัดลูกกันไปบางส่วนแล้วก็มีนะครับ เบื้องต้นก็ เริ่มทยอยแต่งในในส่วนของลูกที่เบี้ยวนะครับลูกที่มีอาการเป็นเป็ดนะครับ นะฮะ ทุเรียนหมอนทองนะครับต้องทำการทยอยแต่งไปเรื่อยๆนะครับแต่งขาดเหมือนอทุเรียนพันธุ์อื่นนะครับซึ่งเป็นพันธุ์เบญจพรรณหรือพันธุ์ที่มีความ หลุดร่วงยากเนี่ยไม่ไม่ได้นะครับเพราะว่าทุเรียนหมอนทองเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่ที่อ่อนไหวต่อสภาพอากาศค่อนข้างง่ายนะครับมีการสลัดลูกได้ง่ายนะครับลูกบิดเบี้ยวได้ง่ายนะครับการแต่งลูกก็ต้องทยอยทยอยแต่งไปนะครับ ก็ในพื้นที่เขต อีสานนะครับหรือว่าศรีสะเกษนะครับ ยังในโซนที่ผมวิ่งดูอยู่นะครับก็จะเป็น โซนอำเภอขุนหาญนะครับ ก็จะมีรุ่นนะครับของทุเรียนประมาณนี้นะครับ เป็นรุ่นพลิกลูกนะครับนะฮะแล้วก็ รุ่นไข่นกกระทาแล้วก็รุ่นเท่าไข่ไก่นะครับ ถามว่ามีร่วงไหมนะครับ นะฮะตอนช่วงดอกบานพลิกลูกนะครับก็ผสมไม่ติดก็มีนะครับหลุดร่วงจากฝนบ้างก็มีนะครับ แต่จากการวิ่งเยี่ยมแปลงเกษตรกรนะครับโดยภาพรวมนะครับก็ ยังเหลือกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับลูกค้าเกษตรกรก็แฮปปี้นะครับพอผ่านช่วงวิกฤตไปได้ก็ เริ่มมีความสบายใจมากขึ้นนะครับ ก็วันนี้นะครับร้านเอกพันธ์การเกษตรนะครับก็ พามาติดตามผลงานแล้วก็พามาแวะเยี่ยมแปลงเกษตรกรนะครับพามาอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ